ก็กราบสวัสดีครับน้องๆทุกท่านที่รับชมทางบ้านเด็กแว้นเด็กซิ่งเด็กสกอยเด็กทรงเชงนะครับ นี้ก็จะมาอัปเดตอาการรถแข่ง ก็ยังไม่ถึงฝั่งเลยนะครับ ก็ไม่ได้นอนมาสองวันแล้ว แต่คันนู้นผมได้ปรับจูนปรับจูนจนรถมันค่อนข้างโอเคแล้วตอนนี้รถก็น่าจะยืนเวลาไว้แปด แปดกลางๆตอนนี้น่าจะมีแปดกลางๆยืนเวลาไว้แปดกลางๆคันกล่องเดิมนี่น่าจะอยู่ประมาณเก้ากลางๆตอนนี้เก้ากลางๆประมาณเก้าห้า เก้าสี่แต่ผมยังไม่ผมคิดว่ายังไม่เร็วพอก็เลยขอปรับจูนอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้ พอดีว่าอยากให้มัน มันแรงกว่านี้เวลา พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านของสายชิวมาดูเกาะติดขอบสนาม นะครับ จะได้แบบไม่เสียแรงไม่เสียใจอะไรเงี้ย ก็ อยากถ้าอยากให้รีวิวทรงอยากให้รีวิวรถก็ บอกได้นะครับ ว่า อยากให้เสนออะไรแบบไหนมา เครื่องยนต์ผมก็ เพิ่งทำเสร็จเนาะคันนี้เพิ่งทำเสร็จ แล้วก็คันนี้ก็หลังจากที่ซ้อมวันนั้นทำเวลาไว้วันที่ซ้อมวันนั้นทำเวลาไว้ เก้าหกจะเก้าห้า ทีนี้ก็เลยมาปรับแก้ปรับจูนใหม่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเก้าสี่ เก้าสี่มันก็ยังไม่เร็วสำหรับผมเพราะว่า ถ้ารถถ้ามีที่ยืนอ่ะผมคิดว่าประมาณเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าศูนย์ประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะเร็วแล้ว ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโล แต่ตัวผมเองผมก็จะพัฒนาหาไปเรื่อยๆยัง ขอขอแบบ ยังไม่หยุดพัฒนานะครับเพราะว่าผมอยาก ให้รถมันให้รถมันแรงกว่านี้ให้รถมันดีกว่านี้ เพราะว่าผมคิดว่า มันน่าจะไปได้อีก หลายๆคนถามว่าใส่กันตกทำไม เรื่องของเรื่องคือที่ใส่กันตกอ่ะ เวลายกรถไปซ้อมไปไหนเนี่ยมันยกง่ายก็เลยต้องใส่กันตกแต่จริงแล้ว น้ำหนักมันขาดก็ใส่กันตกไว้แค่นั้นแหละ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะ บอกอะไรอีกนะ ก็ตากล้องลองพาเดินชมรถก็ได้ ส่วน น้องๆด้านไหนที่อยากได้ ท่อ เอส พี แซด ติดต่อมาที่ผมก็ได้หรือที่อ่า Facebook อ่าพี่อั๋นก็ได้ครับ อั๋นซูเปอร์ซิ่งแล้วก็ ส่วนเสื้อสายชิวก็ติดต่อได้ที่แอดมินออยนะครับ แอดมินออยก็ช่องช่อง YouTube อะไรนะเธออ่าออยสตอรี่ไบค์เนาะ ก็ฝากน้องๆไปติดตามกันด้วยนะครับ ฝากน้องๆไปติดตามกันด้วย ฝาก ส่วน อะไหล่รถเหรอพวกอะไหล่รถลูกห้าสามเสื้อฝาก็ผมก็มีสั่งได้นะครับ พวกลูกสูบเสื้อฝาก็ก็สั่งได้ พวกลูกสูบเสื้อฝาสั่งได้แคมซิ่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่พวกแคมซิ่งอะไรเงี้ยก็สั่งได้นะครับ ส่วนของผมอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นคน คิดให้แล้วก็ คือซื้อไปไม่ต้องคิดเลยไปถึงว่าทากาวประกอบได้เลย ผมทำระยะให้หมดแล้ว คือไม่ต้องกลัวว่ามันมันจะพังหรืออะไรเงี้ย ก็ซื้อสินค้าผมไป ผมรับประกันให้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนก็คือ มีปัญหาอะไรเงี้ย ดูแลให้ตลอดนะครับ ก็มีอะไรที่ผมก็จะมีก็ เดี๋ยวผมจะทำลายขึ้นมานะครับแล้วก็แบบไว้ขายอะไร ก็คือแบบพี่น้องหรือน้องๆคนท่านไหนที่อยากอยากไล่รถ อยากไล่รถแล้วก็คืออยากได้ลูกสูบอยากได้เสื้อฝาแคมซิ่งหัวฉีด ก็ติดต่อมาที่ผมได้ แล้วก็อ่าอะไรอีกนะเราเรามีอะไรขายอีกนะ อะไหล่ซิ่งทั่วไปอะไหล่พวกทรงเชงอะครับพวกแบบเนี่ยอย่างดุมย่อเนี้ยโชคหน้าดุมย่อโชคหน้า ก็ก็ก็มีนะครับก็มีให้ให้น้องๆเลือก ส่วน โชคหลังก็จะเป็นพวกโชคพอส ไม่ว่าจะเป็นโชคพอสโชคอ่ะ เอส พี เอ็น โอ เค ดี อะไรอย่างเงี้ยก็สั่งซื้อที่ผมได้ ล้อก็พวกล้อเอสตองอะไรเงี้ยล้อเอสตองก็ก็มีขายเนาะแต่ก็จะเป็นพวก หนึ่งจุดหนึ่ง ทรงห้าเหลี่ยมทรงอ่าแบบที่ผมใส่รถแข่งก็มีนะครับก็มีหลายแบบ แล้วก็ส่วน แฮนด์ปีเนียมแฮนด์ปีเนียมถังถังปีเนียม อาร์มิเนียมอาร์มย่นอาร์มยืด แฮนด์ร้อยสิบไออะไรเงี้ยก็ก็สั่งที่ผมได้ก็ก็ก็มีขายเลย ก็มีของเลย ส่วนพวกแผ่นกดคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีนะครับ แผ่นกดคลัตช์ ก็ ฝากน้องๆ ไปกดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอก อันนี้ตากล้องถือกล้องมาแอบถ่ายเนี่ย ผมกำลังทำรถแข่งอยู่ ก็อยากให้น้องๆกดไลค์ให้สักนิดนึง จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เพราะบางทีลงไปเงี้ยไม่มียอดไลค์ไม่มีคนดู ผมก็ไม่รู้จะถ่ายไปทำไมนะ ก็ก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ก็แล้วเจอกันนะครับ งาน ngo เดี๋ยวเจอกันรุ่น ห้าสิบสาม มิล ล่างเปิดกล่อง remap แล้วก็ ห้าสิบสาม มิล กล่องเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โล ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า